สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดศูนย์พักคอยผู้ป่วยโควิดได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้สี่คืนติดๆก่อนสุดท้ายตัดสินใจทำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกสิบสี่ ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ภาพเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์พักคอยอบต.เสดียงนำพระพุทธรูปรวมทั้งบาตรน้ำมนต์ไปทำการประพรมน้ำมนต์ให้แก่ผู้ที่กักตัวอยู่ในศูนย์พักคอยขององค์การบริหารส่วนตำบลเสดียงพร้อมข้อความว่าสี่วันสี่คืนที่ผู้ป่วยศูนย์ ซี ไอ เสดียงแจ้งว่าโดนหลอกหลายๆเสียงแจ้งมาทีมงานจะนิ่งนอนใจก็คงไม่ได้ผู้ป่วยเขาไม่สบายใจและกลัวกันทีมงานนิมนต์พระท่านทำน้ำมนต์พร้อมพระพุทธรูปไปตึกผู้ป่วยพระท่านสอนบทสวดมีก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างท่องผิดท่องถูกสวดไปพรมไปจุดธูปไหว้เจ้าที่เอาเป็นว่าผู้ป่วยสบายใจคืนนี้คงนอนกันได้แล้วนะคะล่าสุดผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังผู้ใช้เฟซบุ๊กดังกล่าวทราบชื่อต่อมาคือนางสาวสิริพรนาคสำราญนักพัฒนาชุมชนชำนาญการพิเศษองค์การบริหารส่วนตำบลเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์โดยได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตนมีหน้าที่รับผิดชอบดูแลศูนย์พักคอยของอบต.เสดียงซึ่งตั้งอยู่ภายในสนามกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์ปัจจุบันมีผู้ป่วยสีเขียวอยู่ สี่สิบเอ็ด รายส่วนสาเหตุที่ตนโพสต์ภาพและข้อความดังกล่าวเนื่องจากมีผู้ป่วยหลายรายมาแจ้งว่าถูกหลอกในช่วงกลางดึกโดยจะมีเสียงหญิงร้องไห้มีบางคนบอกว่าเห็นเป็นเงารวมทั้งมีเสียงเหล็กหล่นเสียงดังเป็นเช่นนี้มาสี่คืนแล้วตนก็ไม่รู้จะทำอย่างไรที่จะทำให้ผู้ป่วยสบายใจจึงได้เดินทางไปนิมนต์พระที่วัดแห่งหนึ่งเพื่อให้มาประพรมน้ำมนต์ให้แก่ผู้ป่วยแต่เนื่องจากไม่สามารถที่จะเข้ามาภายในสถานที่กักตัวได้พระจึงได้ทำพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์พร้อมกับมอบพระพุทธรูปหนึ่งองค์ให้ตนนำมาทำพิธีที่ศูนย์พักคอยดังกล่าวโดยเมื่อตนมาถึงก็นำพระพุทธรูปไปตั้งไว้ภายในศูนย์ตรงจุดที่วัดความดันเพื่อให้ผู้ป่วยได้กราบไหว้จากนั้นได้นำน้ำพระพุทธมนต์ที่พระได้ทำพิธีแล้วมาประพรมให้กับผู้ป่วยรวมทั้งบริเวณภายในและภายนอกของสถานที่จากนั้นได้จุดธูปบริเวณด้านนอกศูนย์พร้อมบอกกล่าวดวงวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางให้ปกปักรักษาและดูแลผู้ป่วยรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนให้ปลอดภัยในส่วนของตนที่มาเข้าเวรในตอนกลางคืนก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์ใดๆเลยซึ่งตนก็ไม่รู้ว่าที่ผู้ป่วยเจอนั้นคิดไปเองหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ในศูนย์พักคอยแห่งนี้ยังไม่มีผู้เสียชีวิตแม้แต่รายเดียวอย่างไรก็ตามตนก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้ผู้ป่วยสบายใจท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ